เสียงกระซิบจากตู้เสื้อผ้า ฉันชื่อนิด และนี่คือเรื่องราวที่ฉันไม่อยากจะจดจำ ตอนที่ฉันยังเป็นเด็กครอบครัวของฉันย้ายไปอยู่ในบ้านเก่าหลังหนึ่งที่ซื้อมาในราคาถูกอย่างน่าประหลาดใจบ้านหลังนี้ มีโครงสร้างแบบโบราณเพดานสูงผนังไม้เก่า และที่สำคัญ มีตู้เสื้อผ้าใบใหญ่ในห้องนอนของฉัน แม่บอกว่าตู้ใบนี้มีมาตั้งแต่สมัยเจ้าของเก่าของบ้าน และมันหนักมากจนแทบจะเคลื่อนย้ายไม่ได้ ฉันรู้สึกไม่ชอบตู้เสื้อผ้าใบนั้น ตั้งแต่วันแรกที่ย้ายเข้ามามันใหญ่ และดำทึบเหมือนกำลังกลืนกินทุกอย่างที่อยู่รอบตัว แต่ฉันยังไม่รู้ว่ามันกลืนกินบางสิ่งบางอย่างไปแล้ว คืนแรกที่ฉันนอนในห้องนั้นฉันได้ยินเสียงแปลกๆ แกรก แกรก ฉันลืมตาขึ้นมาภายในห้องมืดสนิทมีเพียงแสงจันทร์ส่องลอดผ่านหน้าต่างเข้ามา เสียงดังมาจากตู้เสื้อผ้า ฉันนอนนิ่งฟังเสียงอย่างระแวดระวังมันเหมือนเสียงเล็บขูดกับเนื้อไม้เบาๆ แกรก แกรก ฉันพยายามข่มตาหลับคิดว่าคงเป็นเสียงไม้ลั่นตามปกติของบ้านเก่า แต่ก่อนที่ฉันจะหลับไปฉันได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบา เปิดออกมา ฉันสะดุ้งเฮือกลืมตาขึ้นมาทันที หัวใจเต้นแรงฉันรีบคว้าผ้าห่มมาคลุมโปงไม่กล้าแม้แต่จะหายใจดัง ฉันไม่กล้าขยับไม่กล้าลุกไปดู ฉันได้แต่ภาวนา ว่าเสียงนั้นเป็นเพียงแค่ความฝัน เช้าวันต่อมาฉันตื่นขึ้นมาพร้อมกับความรู้สึกแปลกๆ เมื่อหันไปมองตู้เสื้อผ้า มันแง้มออกเล็กน้อย ทั้งๆที่เมื่อคืนฉันมั่นใจว่ามันปิดสนิท ฉันพยายามบอกตัวเองว่าอาจเป็นเพราะลม หรือแม่อาจมาเปิดดูอะไรตอนเช้า แต่ในใจก็อดหวาดกลัวไม่ได้ ฉันรีบลุกไปกระชากบานตู้ให้ปิดสนิทแล้วดันเก้าอี้มาขวางไว้ ฉันคิดว่าถ้าตู้มันเปิดเองอีกฉันจะรู้ได้ทันทีว่าเกิดอะไรขึ้น คืนต่อมาฉันเข้านอนด้วยความกังวล กลางดึก ฉันตื่นขึ้นมาเพราะได้ยินเสียงเดิมอีกครั้ง แกรก แกรก ฉันตัวแข็งทื่อจ้องไปที่ตู้เสื้อผ้า ตู้ที่ฉันเอาเก้าอี้ขวางไว้ เปิดออกแล้ว ฉันแน่ใจว่ามันปิดสนิทก่อนที่ฉันจะนอนแต่ตอนนี้บานประตู เปิดแง้มกว้างออกมาเล็กน้อย ราวกับมีใครอยู่ข้างในแล้ว ค่อยๆเปิดออกมาดู จากช่องว่างของบานประตู ตู้ฉันรู้สึกเหมือนมีบางสิ่งบางอย่างจ้องมองฉันอยู่จากข้างใน ฉันตัวสั่นรีบคว้าไฟฉายที่อยู่ข้างเตียงแล้วส่องไปที่ตู้เสื้อผ้า ไม่มีอะไรอยู่ข้างใน แต่ที่น่ากลัวกว่านั้นคือ ด้านในของตู้มีรอยเล็บข่วนเต็มไปหมด และตรงกลางตู้มีคำเขียนไว้ด้วยลายมือหวัดๆ ช่วยฉันด้วย ฉันวิ่งออกจากห้องไปหาแม่บอกแม่ทุกอย่างที่เกิดขึ้นแต่แม่คิดว่าฉันแค่ฝันร้าย ลูกอ่านนิยายสยองขวัญมากไปหรือเปล่า แม่พูดด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน มันก็แค่ตู้เสื้อผ้าเก่าๆไม่มีอะไรหรอก แต่ฉันรู้ดีว่ามันมีบางอย่างอยู่ในนั้น คืนนั้นฉันไปนอนกับแม่และปฏิเสธที่จะกลับเข้าไปในห้องของตัวเองอีก แต่เรื่องยังไม่จบแค่นั้น หลังจากคืนนั้นทุกคนในบ้านเริ่มได้ยินเสียงแปลกๆ บางครั้งเสียงเหมือนเล็บขูดกับไม้บางครั้งเป็นเสียงกระซิบแผ่วเบาในตอนกลางคืน และบางคืน แม่บอกว่าได้ยินเสียงเด็กผู้หญิงร้องไห้ พ่อเริ่มรำคาญพ่อคิดว่าตู้เสื้อผ้าใบนี้ อาจจะเป็นต้นเหตุของทุกอย่าง ดังนั้นพ่อจึงตัดสินใจ เผามันทิ้ง วันรุ่งขึ้นพ่อใช้ขวานฟันตู้เสื้อผ้าเป็นชิ้นๆแล้วนำไปกองรวมกันที่ลานหลังบ้าน พ่อจุดไฟเผาตู้เก่าๆค่อยๆไม่ไปช้าๆ แต่ขณะที่ไฟกำลังลุกไหม้อย่างรุนแรง จู่ๆก็มีเสียงกรีดร้องดังขึ้นจากกองไฟ เสียงกรีดร้องของเด็กผู้หญิง ฉันได้ยินมันชัดเจน และที่น่ากลัวกว่านั้นคือ พ่อได้ยินมันด้วย พ่อหน้าซีดเผือดถอยหลังออกมาจากกองไฟมือไม้สั่น บ้า บ้านนี้มีผีจริงๆเหรอ พ่อพึมพำ ฉันและแม่ไม่ได้พูดอะไร เราทำได้เพียงยืนมองกองไฟที่เผาไหม้ตู้เสื้อผ้านั้นจนเหลือเพียงเถ้าถ่าน ตั้งแต่วันนั้นทุกอย่างกลับมาเป็นปกติ ไม่มีเสียงแปลกๆอีก ไม่มีเสียงกระซิบ ไม่มีเสียงร้องไห้ ฉันเริ่มกลับไปนอนที่ห้องเดิมของตัวเอง โดยไม่รู้สึกหวาดกลัวอีกต่อไป ฉันคิดว่า เรื่องทั้งหมดมันจบลงแล้ว แต่หนึ่งอาทิตย์ต่อมา ฉันฝันเห็นเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง เธอนั่งอยู่ในห้องของฉันใส่ชุดสีขาวเก่าๆผมยาวปิดหน้า เธอค่อยๆเงยหน้าขึ้นมามองฉัน และพูดเพียงคำเดียวว่า เธอ เผาฉันทำไม ฉันสะดุ้งตื่นขึ้นมาพร้อมกับเหงื่อแตกพลั่ก ฉันมองไปที่มุมห้อง ที่เคยมีตู้เสื้อผ้าวางอยู่ ถึงแม้มันจะถูกเผาทิ้งไปแล้ว แต่ฉันรู้สึกเหมือนมีบางอย่างยังอยู่ที่นั่น จ้องมองฉันอยู่ในความมืด และฉันแน่ใจว่ามันจะไม่จากไปง่ายๆ